อืม อืม มันบ่เน่ามันบ่เสียอืม ดี เก็บไว้จนเป็นปีอืม อยากกินน้ำไหนก็มาต้ม และดิ อืม แซ่บไหม อืม อย่าลืมผู้ใดอยากกินทุเรียนน่ะ สั่งมาเด้ออยู่เมืองไทยก็สั่งได้อยู่ออสเตรเลียก็สั่งได้ สั่งได้ตั้งแต่ออสเตรเลียกับเมืองไทยเด้อประเทศอื่นสั่งบ่ได้อืม ขนส่งไปบ่ถึง ทุเรียนกับผลไม้ไทย อืม ใครอยากกินขนมเปี๊ยะ สั่งมา อยู่ออสเตรเลียก็สั่งได้ขนมเปี๊ยะ อยู่เมืองไทยก็สั่งได้ขนมเปี๊ยะสั่งมาเลย ลอตเตอรี่กันอืม ลอตเตอรี่จองได้ อยู่เมืองไทยก็สั่งได้อยู่ออสเตรเลียก็สั่งได้หรือลอตเตอรี่อืมเป็นผู้ขาย ซื้อของกับยายที่ผู้บ่มีผิดหวัง อืม นี่ ถูกลอตเตอรี่มื้อนี้ น้ำมือแรงน้ำมือคืนโอนเลยเออ โอนเร็วโอนไว สิบอกให้ซื้อลอตเตอรี่กับยายที่พูด ถือลอตเตอรี่มื้อนี้สี่โมงแลงไม่ไม่ตายคนอ่ะโบมันไม่ได้ตายตอนนี้คนอ่ะโอ้ยคนอ่ะเข้าไปในตู้เย็นทีวีตู้เย็นทีวีข่อยคนอ่ะเข้าไปโหลดไปโอ้ย เลือดจะไม่แต่งให้ได้ออกมาได้แบบทีนี้คนอ่ะมันเข้าไปข้างในคนนั้นใต้โต๊ะคนอ่ะอืมเอาออกมาไม่ได้ดอกเพราะนี่หันอ่ะสิเน่าอยู่หันตายตายตายอืม เลือดจะไม่แต่งเลย โบ้จะได้ขั้นกี่โกงเข้าไปเอา เดือดเดือดเดี๋ยวนี้ซื้อลอตเตอรี่กับยายชมพู่เด้ออืม พี่น้อง ถูกมื้อนี้บ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงน่ะ ทุ่มสองทุ่มโอนเลยว่าต้องเช็คลอตเตอรี่เช็คอย่างทุ่มสองทุ่มโอนเลย อืม ใกล้เวลาถึงมาส่งทุเรียนแล้ว ข้าวกินก่อน แล้วมากดออดติ้ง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  แซ่บ อีหลี ยำก่อนไหมอืม อืม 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 จะพอจะแม่ สะใจ อืมสะใจ เพื่อนแห้ง เส้นลงด้วยน้ำหุงหุงบ้อยไปหน่อย ไม่เอาเลย เออเออเดี๋ยวจะจัง เออ แม่มแท้ อ่า แม่นพอเด้อ แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นแม่น โอ้พี่น้องเอ้ยขนมเส้นไอ้พวก ลุยกำลังกับหูมันแสบนี่ อืมอืม อืม อืม เส้นบ่ขาดแต่มันเหนียวนุ่ม ทนทาน อืม บ่ขาดนี่ดิ ที่พวกเจ้าม้วนไว้ย่างงามเลยมั้ง ผู้ใดอยู่ออสเตรเลียอยู่เมืองไทยสั่งมา เส้นขนมจีนแห้ง อบสมุนไพรเนี่ยกูล่ะเบิ่งเอา อืม ว่าเป็นใยแมงมุมบ่ขาดเส้นเหนียวนุ่มอร่อยแซ่บนัว เนี่ย เฮ็ดกินกับขนมเส้นน้ำน้ำบักหุ่งเนี่ยก็ได้กินกับหยังก็ได้หมดอืม จะเป็นต้มยำก็ได้เด้อขนมขนมจีนต้มยำอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวน่ะขนมจีนน่ะพุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย มันบิดสไตล์ยายชมพู่ขอม่วนก่อน พุ่นน่ะเสียงนก แดดเริ่มออกแล้วนกจีบกัน อืม อืม แซ่บสวยอืม เลิศ อืม แซ่บหักซะนอน อืม แกง เขียนอ่ะ อืม ดีจะตา อืม เลิศ เหมือนกันนะ อืม อ่า แซ่บ อืม อืม ผู้ใดอยากสั่งครีมแก้ฝ้าแก้สิว หน้าสวยหน้าใสหน้าขาวแอดมา ขายทุกอย่าง ขายทุกอย่างเนี่ย เฮ็ดประโยชน์ไม่ได้เฮ็ดไปดอกยอมหรอกเนาะ เป็นงานสุจริตของเฮา ไม่ได้ให้ใครเดือดร้อน ถ้าผู้ใดสิเดือดร้อนก็สร้างหัวปอดมันเนาะนะ มันเดือดร้อนเฮาไม่ได้เดือดร้อนน้ำมันเนาะนะ มา มันเลิศเนี่ย อืม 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 ครับ พริก กองกดกดอยู่แทบตัวตาย แทบตัวตายไปหน่อย มันเจ็บไหม หน่อย มีคำที่บอก อืม อืม อืมอืม อืม แล้วครั้งกับไรเราย้ำไหนกันย้ำนั่นอืม อืม แล้ว